สวัสดีค่ะ พบกับช่อง NongYhok Mobile นะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต Redmi นะคะ Note 10 Pro บวมจนฝาหลังแยกออกมาอย่างนี้นะคะ นี่หยกกรีดฝาหลังให้แล้วนะคะ เพราะตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเนาะก็เลยเผื่อเอามาเตือนกัน เพราะว่ารุ่นนี้แบตมันบวมเยอะนะคะ นี่ มันจะบวมแบบนี้เลย แต่โชคดีหน่อยที่รุ่นนี้แพ ต่อเข้าบอร์ดล่างนะแพต่อบอร์ดแพต่อแผงตูดเนี่ยมันอยู่ด้านล่างเนาะถ้ามันอยู่พาดด้านบนเหมือนรุ่นอื่นทั่วไป มันก็จะทำให้ ไมค์ลำโพงพวกนี้เสียเยอะนะคะ แต่ตัวเนี้ยก็คืออย่าลืมนะถ้าสมมติว่า มันมีปัญหาส่วนมากมันจะมีปัญหาจากแบตที่มันบวมแล้วมันค้ำแพเนาะอันนี้ก็คือมันบวมแบบนี้ถ้าแพอยู่ด้านล่างก็ไม่มีผลอะไร แต่ว่าจะมีผลเสียต่อฝาหลังนะคะเพราะบวมมากๆฝาหลังเราก็จะโก่งแล้วก็จะทำให้ฝาแตกได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแบตกันค่ะ ตัวนี้เวลาใครที่จะเปลี่ยนแบตนะคะ แนะนำให้เช็คโค้ดตรงนี้ จะมีโค้ดบอก BNBL อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตัวรุ่น Redmi เนี่ยเราจะต้องดูโค้ดที่แบตเพราะเราเช็ครุ่นไปเนี่ยอย่างเราสั่งรุ่นนี้ไป แต่ว่าแบตมันหน้าตาเหมือนกัน มันจะต่างแค่ขนาดโค้ด 53 เนี่ยมันจะมี BN กับ BM นะคะ วันก่อนที่ลูกค้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าโค้ดไม่ตรงกันพอโค้ดไม่ตรงกันปุ๊บเนี่ยขนาดแบตเท่าขนาดแบตเนี่ยเท่ากัน แต่แพจะอยู่คนละฝั่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาปิดเครื่องก่อนค่ะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าใส่เคสไว้ไม่รู้เรื่องเลย ลูกค้าบอกว่าแบตก็เก็บไฟปกตินะพี่แต่ว่าทำไมฝาหลังมันดันออกมาแบบนี้ ก็คือแบตเตอรี่มันบวมนะมันก็เลยดันฝาออกมา วันนี้ก็จะพูดเร็วหน่อยติดอ่างไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> รีบเพราะว่าลูกค้ารออยู่หน้าร้าน อันนี้ลูกค้ารอเอาเลยเนาะก็เลยไม่มีเวลาเท่าไหร่ นี่ค่ะ ตัวนี้เราก็จะถอดน็อตออกหมดเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย ส่วนล่างก็จะเป็นน็อตคนละสีเนาะต้องสังเกตให้ดี เพราะว่าน็อตจะเป็นส่วนล่างเนี่ยจะเป็นตัวสั้น ส่วนบนเนี่ยเป็นสีดำตัวยาวค่ะ อย่าใส่สลับกันนะ เพราะว่า ส่วนล่างเนี่ยมันจะมีแพจอเนาะ ถ้าสมมติว่าใส่ผิดเบอร์เดี๋ยวมันทะลุไปโดนหน้าจอเดี๋ยวจอจะเสียเอานะคะ นี่แต่ละส่วนมันจะไม่เหมือนกันนี่ สีขาวนี่ไม่เกี่ยวติดจากตัวอื่นมาโอเค อันนี้เอาถาดซิมออก เล็บกุดเมื่อวานฉีกไม่ได้ <laughs> จิ้มถาดซิมไม่ได้เลย โอเค เอาถาดซิมออกแล้วก็แงะตรงนี้นะคะ นี่ระวังแพสแกนนิ้วนะคะ ต้องถอดออกก่อน นี่ค่ะ จะออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ ตัวแบตเตอรี่ สีส้มๆที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นที่ดึงเนาะนี่ จะเอาไว้ดึงแบตค่ะ บวมพองอันตรายมากนี่เห็นไหมคะ นี่ โชคดีหน่อยแต่เป็นบางรุ่นเนี่ยจะเป็นแพรเนี่ยอยู่ส่วนบนมันเลยอันตราย นะคะอันนี้ก็คือมันอยู่ส่วนล่างก็จะปลอดภัยไประดับหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาใส่แบต นี่ค่ะ โค้ดแบตก็จะดูแค่ตรงนี้นี่ ดูกันให้ดีนะเวลาเราสั่งไปเปลี่ยนเองถ้าสั่งแบตเตอรี่ของพวก Redmi แนะนำหยกให้อยากให้ผ่าดูฝาหลังแล้วดูโค้ดเราว่าเป็นโค้ดตัวไหนแล้วเราค่อยสั่งไปไม่งั้นจะเสียเวลาเคลมเนาะเพราะว่าแบต MI เนี่ย MI หรือพวก Redmi เนี่ยมันก็จะหน้าตาจะเหมือนกันเลยต่างแค่แพรอยู่ฝั่งไหนนะคะแล้วก็ BN เช็ค BN ให้ดีมันจะมี BN BL BM มันมีหลายโค้ดนะคะ จะได้ไม่สั่งผิดเนาะ อันนี้ใส่แบตใหม่เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็แพรสแกนนิ้วนะคะ แพรก็สั้นมากเลย ประกบแพรเข้าไปก่อนค่ะนี่แบบนี้ แต่ก็ระวังแพรมันขาดนะ ไม่รู้ว่าแบตใหม่มีไฟหรือเปล่า แบตไม่มีไฟเลย หนึ่งเครื่องมันเพิ่งบูต ถ้าเครื่องมันนิ่งมันก็จะอยู่ที่ 1.8 1.9 เพราะเครื่องมันเพิ่งเปิดมา นี่ตรงนี้ พวกนี้ก็คือจะเป็นไฟเข้าปกติแต่ถ้าไม่ปกติก็คือไม่ถึงแอมป์อันนั้นมีปัญหาแน่อันนี้เครื่องเพิ่งเปิดมันก็จะสวิงนิดนึง ต้องรอให้เครื่องมันเข้าโหมดปกติมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะแค่ใส่น็อตแล้วก็ปิดฝาหลังให้ลูกค้าได้เลยเปลี่ยนแบตก็ง่ายๆเนาะถ้าใครจะเปลี่ยนก็ที่สำคัญอย่าลืมเช็ค BL BN โค้ดให้ดีว่าของเราตรงกับรุ่นไหนบ้างนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ